นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ไซเรนเฮด part ที่สี่กันนะครับ และวันนี้ผมรวบรวมมาให้ถึง ห้า วิดีโอ ที่บันทึกว่า ไซเรนเฮด มีตัวตนอยู่บนโลกนี้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องนะครับ เราไปชมกันคลิปวิดีโอแรกกันเลยครับ คลิปวิดีโอที่หนึ่งนะครับ เกิดที่ออสเตรเลีย มีชายคนหนึ่งนะฮะ เขาได้กำลังถ่ายภาพที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งในออสเตรเลีย และเขาก็ได้มองไปที่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นเกาะ และเขาก็ได้บันทึกภาพเจ้าไซเรนเฮดไว้ได้ครับ มันกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่ง ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอกันเลยครับ
This is a test of the NOAA weather radio warning device. During potentially dangerous weather situation, specially built receivers are automatically activated to warn of the impending hazard.
ส่วนอันที่สองเป็นรูปภาพที่ค่อนข้างโด่งดังนะครับ รูปภาพนี้ถ่ายได้ที่อเมริการัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อมีชายคนหนึ่งนะครับ เขาได้ขับรถไปในป่าร้างแห่งหนึ่ง และเขาก็หลงทาง และไฟหน้ารถของเขาก็สาดไปโดนเจ้าไซเรนเฮดที่ยืนอยู่หน้ารถของเขา และเขาก็ถ่ายภาพมันไว้ได้ ก่อนที่เขาจะหนีมันออกมา ส่วนคลิปวิดีโอที่สามนี้นะครับ มีชายคนหนึ่งนะฮะ เขาได้เดินเที่ยวในป่า adventure ในภูเขาแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ และเขาก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกประหลาด ตอนแรกนั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนข้างหน้ามีบางสิ่งบางอย่างขยับ และก็มีเสียงต้นไม้ล้มบ้าง พื้นสะเทือนบ้าง เขาเลยตัดสินใจนำมือถือของเขาขึ้นมาถ่ายวิดีโอ แล้วก็เดินตามเสียงไปเรื่อยๆ และสิ่งที่เขาได้เจอนั้นก็คือเจ้าไซเรนเฮดกำลังยืนอยู่ แต่เขาโชคดีนะฮะ ที่มันไม่เห็นเขา คลิปวิดีโอต่อมานะฮะ ได้ถูกบันทึกไว้เมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ค่อนข้างนานเลย ในประเทศสหรัฐอเมริกา ชิคาโกนะฮะ เมื่อเขาได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาตามปกติ แล้วด้านนอกนั้นก็ได้มีพายุฝนตกหนัก แล้วเขาก็ได้นั่งอยู่ในบ้านของเขา และเขาก็เริ่มได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เหมือนเสียงสัญญาณอะไรสักอย่าง ผมก็เลยเอาวิดีโอนี้มาให้ทุกท่านได้ดู มันอาจจะเชื่อมโยงกับเจ้า ไซเรนเฮด ในปัจจุบันก็ได้ ถ้าพร้อมกันแล้วลองไปดูภาพและเสียงกันครับคลิปวิดีโอสุดท้าย เกิดที่แถบแอฟริกา เป็นยังไงบ้างครับ กับ ห้า คลิปวิดีโอ ที่ผมนั้นนำเสนอให้ทุกท่านได้ดู ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกับ ห้า คลิป ที่ผมนำเสนอให้อย่างไร ก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ข้างล่างนะครับ และวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนหากชอบใจอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้ช่องนั่งเล่าเรื่องนะครับ และคลิปวิดีโอหน้าท่านผู้ชมอยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ข้างล่างนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ